จอมพลแปลกพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีคนที่ 3 ของประเทศไทย จอมพลป.พิบูลสงคราม เดิมชื่อแปลกขิตสังคะ เกิดเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พ.ศ. 2440 ถึงแก่อสัญกรรม เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2507 เป็นบุตรนายขีดและนางสำอางขิตสังคะ ภริยาคือท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม เดิมนามสกุลพันธุกระวี จอมพลแปลกพิบูลสงครามเข้าศึกษาขั้นต้นที่โรงเรียนกลาโหมอุทิศ โรงเรียนวัดเขมพิตาราม จังหวัดนนทบุรี จากนั้นได้เข้าเรียนในโรงเรียนนายร้อยทหารบก กระทั่งสำเร็จการศึกษาเมื่อพ.ศ. 2459 ขณะอายุ 19 ปี โดยได้รับยศร้อยตรี และเข้าประจำการที่กองพลที่ 7 จังหวัดพิษณุโลก จากนั้นไม่นานได้สอบเข้าโรงเรียนเสนาธิการได้เป็นที่ 1 และเดินทางไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกประเทศฝรั่งเศส จนสำเร็จการศึกษา และกลับมารับราชการต่อไป กระทั่งได้ยศพันตรี มีบรรดาศักดิ์และราชทินามที่หลวงพิบูลสงคราม จอมพล จอมพลเรือ จอมพลอากาศ แปลกพิบูลสงคราม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า จอมพลป.เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีเวลาดำรงตำแหน่ง รวมกันมากที่สุดของไทย คือ 14 ปี 11 เดือน 18 วัน รวม 8 สมัย มีนโยบายที่สำคัญคือ การมุ่งมั่นพัฒนาประเทศไทย ให้มีความเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมนานาอารยประเทศ มีการปลุกระดมให้คนไทยรู้สึกรักชาติ เป็นผู้เปลี่ยนชื่อประเทศสยาม เป็นประเทศไทย และเป็นผู้เปลี่ยนเพลงชาติไทย มาเป็นเพลงที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน คำขวัญที่รู้จักกันดีของนายกรัฐมนตรีผู้นี้คือ เชื้อผู้นำชาติพ้นภัย หรือท่านผู้นำไปไหนฉันไปด้วย และไทยอยู่คู่ฟ้า ครั้นเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2481 ท่านได้เข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ต่อจากพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา โดยการลงมติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และในช่วงที่ดำรงตำแหน่ง ก็ได้เลื่อนยศเป็นพลตรี และเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2484 ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งพลตรีหลวงพิบูลสงคราม เป็นจอมพลแปลกพิบูลสงคราม นับแต่จอมพลป.ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในพ.ศ. 2481 ได้มีนโยบายในการสร้างชาติ ซึ่งมีแนวโน้มเป็นลัทธิชาตินิยม เช่น ออกกฎหมายคุ้มครอง อุตสาหกรรมภายในประเทศ มีการสงวนอาชีพบางอย่าง ไว้เฉพาะคนไทย และปลูกฝังให้ประชาชาตินิยมใช้สินค้าไทย ด้วยคำขวัญว่า ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ รัฐบาลจอมพลป.ได้เปลี่ยนแปลงประเพณีและวัฒนธรรมบางอย่าง เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และให้เกิดความทันสมัย เช่น ประกาศให้ข้าราชการเลิกนุ่งผ้าม่วง เลิกสวมเสื้อราชปะแตน และให้นุ่งกางเกงขายาวแทน มีการยกเลิกบรรดาศักดิ์ และยศข้าราชการพลเรือน มีการเปลี่ยนชื่อประเทศ จากสยามเป็นไทย ในวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2482 และเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่ จากวันที่ 1 เมษายน เป็นวันที่ 1 มกราคมของทุกปี จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้รับอีกฉายาหนึ่งว่า จอมพลกระดูกเหล็ก เพราะมีชีวิตทางการเมืองอย่างเหลือเชื่อ เคยถูกลอบสังหารมาแล้วถึง 3 ครั้ง แต่ก็รอดชีวิตมาได้ทุกครั้ง ผู้ก่อตั้งโทรทัศน์แห่งแรกของประเทศไทย วันที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2493 จอมพลป.พิบูลสงคราม ผู้นำรัฐบาลมอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์เสนอโครงการจัดตั้งวิทยุโทรภาพต่อคณะรัฐมนตรี ต่อมาวันที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2493 คณะรัฐมนตรีลงมติให้จัดตั้งวิทยุโทรภาพ และให้ตั้งงบประมาณในพ.ศ. 2494 ในปีพ.ศ. 2491 จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ประกาศนโยบายจัดตั้งตลาดนัดทั่วประเทศ ทุกสัปดาห์ ในกรุงเทพมีการจัดตลาดนัดขึ้นที่สนามหลวง ซึ่งเรียกว่าตลาดนัดสนามหลวง หรือตลาดนัดกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันคือตลาดนัดจตุจักร